ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับในส่วนของ วิชา อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ในส่วนของ วันนี้นะครับในหน่วยนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโปรแกรม เนาะเรื่องของโปรแกรม Interlock นะครับหรือ Interlock เนาะที่ใช้ ในลักษณะของ PLC นะครับซึ่งตัว Interlock เนี่ยนะครับหรือ Interlock เนี่ย มันถูกใช้งานนะครับ มันถูกใช้งานเพื่อที่จะ ไม่ให้นะครับไม่ให้ output 2 output เนี่ยเนาะ ทำงานพร้อมกันได้นะครับในลักษณะของการควบคุมมอเตอร์ นะครับในการควบคุมมอเตอร์ นะหรือการกลับทางหมุนมอเตอร์นั่นเองนะครับในกรณีที่เรากลับทางหมุนมอเตอร์3เฟสเนี่ย ถ้า เราจำได้นะครับมันก็จะมีสวิตช์ ที่ใช้ในการควบคุมก็คือหมุนตามเข็มกับหมุนทวนเข็มนะครับหรือเราเรียกว่าการหมุนแบบ forward และก็ reverse เพราะฉะนั้นในกรณีที่มอเตอร์3เฟสเนี่ยในกรณีที่มัน การหมุนกลับทางของมอเตอร์3เฟสมันใช้วิธีการกลับเฟสคู่ใดคู่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ ถ้าเราไม่ทำ interlock ไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิด ความเสียหายได้ในกรณีที่ ผู้ใช้นะครับกดปุ่ม forward แล้วก็ reverse พร้อมกันนะครับมันจะทำให้ เกิดการช็อตกันระหว่างเฟสเนาะอันนี้นะครับในส่วนของการ ต่อนะครับในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ย ในการต่อแบบ interlock เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้งานในส่วนของ PLC แล้วเนี่ย การต่อก็จะ ง่ายขึ้นนะครับการทำงานก็จะง่ายขึ้นโอเคนะครับเราลองมาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ Interlock เนาะ Interlock นะครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็ถูกใช้กับการควบคุม การกลับทางหมุนของมอเตอร์ลักษณะของ ladder ของ Interlock นะครับก็จะเป็นดังรูป ที่ ตัวนี้ที่พวกเรานะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คราวนี้ตัว Interlock เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ ladder นะครับ ส่วนของ ladder diagram เนาะที่ใช้อยู่ตอนนี้เราจะเห็นว่า Output นะครับ Output ในที่นี้ก็คือมี Output Y 00 และ Y 01 นะครับ concept ของ Output เราจะมี Output อยู่ 2 ตัว เพราะเราจะ Control Magnetic 2 ตัว นะครับเพราะฉะนั้น Output Y 00 สมมุติเราไป Control Magnetic ตัวที่1นะครับ Output Y 01 ไป Control Magnetic ตัวที่2นะครับเดี๋ยวจะเขียนอันนี้คือตัวที่1เนาะอันนี้คือตัวที่2นะครับเพราะฉะนั้น Input ที่เราใช้ก็จะมีอยู่ 2 ชุดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นปุ่มหรือเป็นสวิตช์เพื่อที่จะกดนะครับให้มันหมุนตามเข็ม 1 ตัวนะครับทวนเข็มอีก 1 ตัว สมมุติว่าในที่นี้นะครับในที่นี้เนี่ยเราใช้ input x 24เนี่ยเพื่อทำการ เป็นโหมด forward นะครับเป็นสวิตช์สำหรับหมุนตามเข็ม นะครับแล้วก็เราใช้ x 25นะครับเป็นลักษณะของ reverse นะครับหรือการหมุนทวนเข็มคราวนี้ไอตัวสวิตช์2ตัวเนี่ยนะครับตอนนี้ที่เราเรียนเห็นอยู่เนี่ย2ตัวเนี่ยจะเป็นหน้า contact ทั้ง x 24นะครับแล้วก็25เนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นหน้า contact แบบ NO ทั้งคู่นะครับ แต่ใน ladder นี้จะมีการเข้าใจผิดนิดหนึ่งนะครับเป็น NO ทั้งคู่ concept ก็คือ เราจะนำ output นะครับในลักษณะของการสลับกัน นะครับโดยที่จะเอาหน้า contact ของ output y 00กับ 01เนี่ยนะครับไปต่ออนุกรมกับ x 24กับ x 25นะครับโดยที่ เราจะเอา contact ของ x 10นะครับ x โทษทีครับ x 01นะครับไปต่ออนุกรมกับ x 24นะครับแล้วก็เอา x ไปเอา y 00มาต่ออนุกรมกับ x 25นะครับแล้วก็เราจะใช้หน้า contact ที่เป็นลักษณะของ NC นะครับเพราะนั้นเมื่อในกรณีสมมุตินะครับตัวอย่างเช่นถ้า y 00ทำงาน อ๋อ y 00ทำงานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หน้า contact ของ y 00นะครับก็จะเปลี่ยน หน้าตานะครับจากที่เป็น NC เนี่ยเขาก็จะกลายเป็น NO นะครับก็คือเปลี่ยนจาก NC เป็น NO เพราะฉะนั้นเมื่อมันเปลี่ยน NC เป็น NO แล้วเนี่ยนะครับในกรณีที่เรากด ให้ เรา trig y 04ทำงานค้างไว้เนี่ยนะครับ y 00ก็จะทำงานนะครับเมื่อ y 00ทำงานตามลูกศรนะครับที่โยงมานี่ ตัวหน้า contact ของ y 00ก็จะเปลี่ยนจาก NC เป็น NO เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะพยายามที่จะกดสวิตช์หรือ trig ที่ x 025นะครับ x 025ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำให้ y 01นะครับ output y 01ทำงานได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้น ก็ magnetic ก็จะทำงานได้ครั้งละตัวนะครับ ในกรณีเช่นเดียวกันนะครับ สมมุติ นักเรียนนะครับทำการคลิก input ที่เป็น x 025นะครับ แน่นอนนะครับในส่วนของ y 01ก็จะทำงาน นะครับเมื่อ y 01ทำงานนะครับเราโยงกลับไปตามหัวลูกศรที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เมื่อ y 01ทำงานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หน้า contact ของ y 01ก็จะเปลี่ยนจาก NC นะครับไปเป็น หน้า contact แบบ NO นะครับ เพราะนั้นเมื่อ เรากด สวิตช์ x 025ทิ้งไว้ค้างไว้นะครับ ให้เราไปกดที่ x 024พร้อมกันเนี่ยยังไงก็ จะทำให้ magnetic y 0 0นะครับไม่ทำงานเช่นเดียวกันนะเพื่อป้องกันในส่วนของ magnetic นะครับ concept คือไม่ให้ magnetic 2 ตัวทำงานพร้อมกันนั่นเองนะครับไม่งั้นมันจะเกิดการช็อตระหว่างเฟสเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยว จะทดสอบ นะโดยการเขียน ladder นะครับลงบน PLC ให้นักเรียนดูนะครับ นะครับขออนุญาต แชร์ในส่วนของหน้าจอ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ gx developer นะครับ โอเค คราวนี้เรามาที่โปรแกรม gx developer นะครับครูขออนุญาต new ขึ้นมาใหม่เนาะเหมือนเดิมนะครับ การ new ขึ้นมาใหม่ก็ต้องเลือกส่วนของ PLC ในตระกูลที่เราใช้งานนะครับโอเค คราวนี้เมื่อเรา new file ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ สังเกตก็คือเดี๋ยวครูจะใช้ input นะครับ เนาะก็จะเป็นกำหนดให้ input มี 2 ตัวก็คือ x 0 0นะครับ เป็น input ตัวที่ 1 นะครับ ไปควบคุม y 0 0 เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่จะควบคุม y 0 0เนี่ยครูจะต้องเอามาผ่าน หน้า contact ที่เป็นแบบ NC นะครับ โดยจะให้ชื่อว่าเป็น y 0 0นะครับ ไม่ใช่สิครับ จะเป็น y 0 1เนาะเพราะเดี๋ยวเราจะ control 2ตัวนะครับ มี 00 กับ 01 นะครับ y 0 0 กับ y 0 1โอเค คราวนี้ output นะครับที่เราใช้ก็จะเป็น y y 0 0 นะครับ โอเคเนาะบรรทัดต่อมานะครับ input ตัวที่ 2 ก็จะเป็น x x 0 1นะครับ x 0 1นะครับ ต่ออนุกรมกับ หน้า contact แบบ NC นะครับของหน้า contact ช่วยของ x ของ y 0 0นะครับ เราก็จะกำหนดตรงนี้ว่าเป็นชื่อ y 0 0เนาะ แล้วก็สุดท้าย output ที่เราออกไปใช้งานก็จะเป็น y output y 0 1นะครับ output y 0 1โอเคนะครับเมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะนักเรียนก็จะสังเกตว่าตัว Output นะครับ หน้า contact ของ Output จะสลับกันระหว่างแถวนะครับ คราวนี้ก็ทำการกำหนดค่าของพารามิเตอร์ ในส่วนของพารามิเตอร์ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เราใช้ตัวเล็กสุด เพราะนั้นตัว Memory นะก็จะอยู่ที่ 2,000 นะครับ Memory Capacity ก็อยู่ที่ 2,000 นะครับก็ทำการตั้งเรียบร้อย โอเค ขอโทษนะครับเริ่มตั้งก่อนเนาะเอาใหม่นะฮะใหม่ ใช้ Input แบบ NO นะครับ ให้ชื่อว่า x ตำแหน่งที่ 00 ละกันนะครับ ต่ออนุกรมกับ contact แบบ NC นะครับ ให้ใช้ชื่อว่าเป็น contact output ก็คือ y 0 1 เนาะ แล้วก็เราก็ใช้ต่อพ่วงกับ output ที่เป็น y 0 0 ครับ โอเค จากนั้นก็ให้ใช้ contact แบบ NO เหมือนกันที่ชื่อว่า x 0 1 เนาะ แล้วก็ต่ออนุกรมกับหน้า contact แบบ NC นะครับ ที่ใช้ชื่อว่า เหมือนข้างบนนะครับใช้หน้า contact ของ output ข้างบนก็คือ y 0 0 เนาะแล้วก็ output เราก็จะเป็น y 0 1 นะครับ เหมือนบรรทัดข้างบน โอเคนะครับ เรากำหนดพารามิเตอร์เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ convert เมื่อทำการ convert เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียบสาย นะครับ เสียบสายของ PLC นะครับ เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรม ตัวนี้ลงไปนะครับ โอเค ตอนนี้ นะครับ เมื่อเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมว่า ในกรณีที่เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราก็ต้อง กดปุ่มนะครับ ให้มันลอยไว้นะครับ ให้อยู่ในโหมดของการโปรแกรมนะครับ โหมดของการโปรแกรมสังเกตก็คือไฟ LED สีเขียวจะติดกระพริบนะครับ โอเค เมื่อเราเช็คตัวนี้ได้แล้วนะครับ หัวข้อถัดมาก็คือเข้าไปที่ออนไลน์ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ transfer setup เพื่อเช็คว่า มันเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ ก็เข้าไปที่หัวข้อ connection test นะครับ โอเค ตอนนี้ บอร์ด PLC นะครับ เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งขึ้นมาว่า successful นะครับ connected เนาะครับเชื่อมต่อกันแล้วก็โอเคนะครับ ก็คลิกโอเคอีกรอบหนึงอันนี้ก็เข้าไปที่หัวข้อออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ไปที่หัวข้อ write to PLC เนาะ โอเค คราวนี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้เนาะ ครั้งก่อนเราครูบอกว่าให้ติ๊กตรง main นะครับ ทีละครั้งก็ได้ หรือเราจะติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ โปรแกรม นะครับ and parameter นะครับ แล้วก็กด execute ถามว่าจะโหลดไหมนะครับ ในกรณีที่โหลดก็กดเข้าไปนะครับ โหลด ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อมันโหลดครบ 100%แล้วเนาะ มันโหลดครบ 100%แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดลอง ครับ โอเค complete เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ กรณีของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นออนไลน์ให้ดู นะครับ เราลองทดลองก่อนนะครับ ก็ ที่โหมด PLC นะครับ เพื่อเราโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มนะครับ เพื่อให้อยู่ในโหมดของการรันโปรแกรมที่เรา โหลดไว้นะครับ ขออนุญาตถอดนะครับถอดสาย โอเคเมื่อทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะลอง trig ดูนะครับ เมื่อตามโปรแกรมก็คือดู ladder นะครับ เมื่อ x 0 0ถูก trig นะครับตำแหน่งที่ทำงานก็คือ y 0 0จะทำงาน นะครับ เมื่อเราไม่มีการ trig มันก็จะหยุดทำงาน นะครับ y 0 0ก็จะหยุดต่อไปนะครับ เมื่อเรา trig ที่ x 0 1นะครับตำแหน่งของ y 0 1ก็จะทำงานนะครับ นักเรียนดู LED นะครับ y 0 1ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ y 0 0ทำงานนะครับเมื่อไม่ trig ก็จะหยุดเนาะ อันนี้เป็นการควบคุม การกลับทางหมุนมอเตอร์แบบ jog นะครับ jog ก็คือ เราต้องกดค้างนะ กดค้างค่อยๆ กดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โอเค คราวนี้ครูจะลอง trig ดูนะครับ ในกรณีที่ครู trig x 0 0ทิ้งไว้นะครับ ในกรณีที่ทำ x 0 0ทิ้งไว้นะครับเนาะแล้วก็ที่บอกว่า ถ้ามีการพยายามนะครับ มีการพยายามที่จะกด เนาะ ตอนนี้สมมุติว่าเรากดปุ่มเป็นปุ่ม forward นะครับ มอเตอร์กำลังหมุน นะครับ หมุนตามเข็มอยู่นะครับ แล้วนะครับมีใครนะครับ มีคนพยายามที่จะไปกด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับศึกษาดูนะครับ นักเรียนดูนะครับ ครูจะใช้สายตัวนี้ช็อตนะครับช็อต ช็อตเหมือนเรา trig ตำแหน่ง x x 0นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่านะครับในกรณีนี้เนี่ยเรากด forward ทิ้งไว้นะครับ ค้างไว้แล้วมีคนพยายามไปกดปุ่ม reverse นะครับ หรือการกลับทางหมุนอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่า มี input เข้ามานะครับที่ x 0 1เนาะแต่ว่า ไม่ทำให้ตัวของ y 0 1ทำงานนะครับ ก็จะยังคงค้างการทำงานที่ y 0 0เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราคลิกที่ y 0 0โทษที y 0 1นะครับ output เราคลิกที่ input x 0 1นะครับ output y 0 1ก็ทำงานค้างไว้นะครับ แล้วมีการพยายามที่จะกด y 0 0นะครับ มีการพยายามกดที่ตำแหน่ง y 0 0นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่มีผลกับการทำงานนะครับ ก็ยังทำงานค้างอยู่ที่ y 0 1เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรานำเอา output 2 ตัวเนี่ยนะครับ y 0 0กับ y 0 1ไปต่อกับ magnetic contactor ก็คือ มันก็จะทำงาน ได้ทีละตัวนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตกันระหว่างเฟส โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้เลย นักเรียนนะครับลองทำดูตามโจทย์ที่กำหนด คราวนี้นะครับเราก็จะมาดู โปรแกรม Interlock แบบที่2นะครับ ตัว Interlock แบบที่2นะครับก็จะเป็น หน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมก็จะเป็น Interlock แบบนี้นะครับก็คือ เรา จะแตกต่างกับแบบที่1เมื่อกี้นะครับ ก็คือไอตัวแบบที่1เนี่ย คอนเซปต์ของมันก็เราต้องกด นะครับเราต้องเอามือไปกดปุ่มหรือกดสวิตช์ input เนี่ยทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนของแบบที่2เนี่ยเราไม่ต้องกดทิ้งไว้นะครับ ก็คือกด นะสมมุติเรากด forward เนี่ยกดครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปล่อยมือเสร็จปุ๊บมันก็จะหมุน forward นะหมุน forward ค้างอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อมีการกด reverse เนาะ มันก็จะทำการยกเลิกนะครับหรือ reset ตัว output เดิมที่เคยค้างการทำงานไว้นะครับให้หยุดทำงานแล้วมาทำงานตัว output ตัวใหม่ เพราะฉะนั้น output นะก็ไม่สามารถที่เป็นการป้องกันไม่ให้ output ทำงานพร้อมกัน สองตัวนะครับในเวลาเดียวกัน คราวนี้เราจะมาดูตรง ladder นะครับ ladder ตัวนี้นะครับตามโปรแกรม ladder ที่เราเห็นเนี่ย ตำแหน่งของ x 20นะครับสมมุตินะครับมันจะเป็นสมมุติว่าให้เป็นสวิตช์ที่อยู่ในลักษณะของการควบคุมแบบ forward นะครับส่วน x 021 ก็จะเป็นลักษณะการควบคุมแบบ reverse นะครับ โดยที่ magnetic ที่ควบคุม forward ก็จะเป็น y 00นะครับส่วน y 01ก็จะเป็น magnetic ที่ใช้กลับทางหมุนเพื่อควบให้มันหมุนเป็น reverse นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เรามาดูเนี่ย มันจะเป็นการใช้โปรแกรม set hold นะครับ set hold ก็คือเราก็จะเอาตำแหน่ง y 00กลับมาล็อกหน้า contact หรือขนานกับ input ของ x 20นะครับเช่นเดียวกันหน้า contact ของ output y 01ก็จะมาขนานหรือมาล็อกกับ input x 21เช่นเดียวกันเพื่อให้มันทำงานในลักษณะของ set hold หรือทำงานค้างนะครับคราวนี้สิ่งที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือเราจะเอาหน้า contact นะครับที่ตรงกันข้ามกันของ input ระหว่างแถวแต่ละตัวเนี่ยมาต่อขนานมาต่ออนุกรมกับชุดนะครับ ควบคุม forward และ reverse นะครับนั่นหมายความว่าในกรณีที่นักเรียนกด x 20นะครับตำแหน่งเนี่ยไม่มีการคลิก x 20นะครับจาก nc ทีนะครับจากตำแหน่ง no มันจะเปลี่ยนเป็น nc นะครับเช่นเดียวกันตามหัวลูกศรนะครับตำแหน่งของ x 020 ตัวข้างล่างเนี่ย ของเดิมจาก nc มันก็จะเปลี่ยนเป็น no นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ที่อยู่ใน กรอบนะครับที่เขียนว่า interlock เนี่ยมันก็จะเป็นการไปยกเลิก ของบรรทัดของฝั่งตรงกันข้ามให้หยุดทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไปยกเลิกหรือไป reset ให้ฝั่งตรงข้ามทำงานก็ output ก็ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้2ตัวนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองเขียน ladder ของจริงดูนะครับ ladder ของจริงดูเนาะโอเคขออนุญาตกลับไปที่ หน้าจอของ GX นะครับ gx-developer โอเคคราวนี้ ขอ new ใหม่นะครับ new ใหม่ โอเคตั้งอันดับแรกนะครับตั้งพารามิเตอร์ memory ให้อยู่ที่ 2,000 ก่อนนะครับถ้าเราใช้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ตั้งเป็น 4,000 หรือ 8,000 ได้เนาะ โอเคคราวนี้เรามาดู output นะครับเอา input ก่อนเนาะ input เราจะใช้ x 0 0นะครับเป็น input ตัวที่1นะครับ อนุกรมกับอะไรครับ อนุกรมกับ output นะหน้า contact ของตัวข้างล่างนะครับก็คือ เราจะใช้ x 0 0กับ x 0 1เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอา x 0 1ขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบ nc นะครับจากนั้นก็จะให้ไป control อะไรครับ output ที่เป็น output y 0 0นะตำแหน่ง นะครับ จากนั้นตรงที่ x 0 1เนี่ยเราจะเอา output y 0 0นะครับกลับมาล็อก x 0 1เพื่อให้มันทำงานในลักษณะของ safe hold นะครับการล็อกก็จะใช้ลักษณะของ ตัวนี้นะครับ F5 ตัวนี้นะครับแล้วก็ล็อกด้วย output ก็คือ y 0 0นะครับ ที่นะ จะเป็นอะไรนะครับ y 0 0โอเคนะครับอันนี้บรรทัดนี้ เนาะบรรทัดถัดมานะครับก็เราก็จะให้ input ก็จะเป็น x 0 1นะครับ x 0 1นะอนุกรมกับ output เช่นเดียวกันตัวทีนะครับ อนุกรมกับตำแหน่งของ สวิตช์ input ตัวบนสุดนะครับก็คือ x 0 0แต่จะใช้เป็นหน้า contact แบบ nc นะครับก็ให้ชื่อว่า x 0 0โอเคนะครับแล้วก็ output เราก็จะไปสั่งให้ output y 0 1ทำงาน เนาะ แล้วก็ เราก็จะเอา y 0 1มาล็อก x 0 1อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ทำงานในลักษณะของ set hold ครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแบบ NO เหมือนกันก็จะใช้ตำแหน่งของเอา contact y 0 1เนาะ y 0 1โอเคนะครับเมื่อนี่คือโปรแกรม interlock นะแบบที่กดแล้วทำงานค้างได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดหรือ trig input ค้างไว้นะครับกดค้างไว้ แล้วจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับตรวจสอบความถูกต้องเนาะแล้วก็ทำการ convert ครับ โอเค เมื่อ convert ไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็เสียบสาย เนาะประหยัดนะครับ ก็เสียบ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ครูไม่ได้แชร์เนาะ ทีนะครับ กลับมาตรงนี้ใหม่ เนาะ คุยไปสนานเลยไม่ได้แชร์โอเคคราวนี้อันนี้คือ ladder นะครับ ladder ที่ใช้อยู่ตอนนี้เนาะ ladder ที่ครูใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับก็คือ input ตัวที่1นะครับก็คือสมมุติเป็น switch forward เนี่ยใช้ตำแหน่งคือ x 0 0นะครับเพื่อควบคุม magnetic นะครับหรือ output y 0 0เพื่อทำงานในลักษณะของ forward นะครับส่วน x 0 1ข้างล่างก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ควบคุมการหมุนแบบ reverse นะครับซึ่งจะนำไปควบคุม output y 0 1เพื่อไปต่อกับ magnetic ตัวที่2นะครับจากนั้นไฮไลท์นะครับมันอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงที่เป็นหน้า contact ของ x 0 1นะครับที่เป็นแบบ NC กับ x 0 0ที่เป็นแบบ NO นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะตรงข้ามกันอยู่ไอ้ตัวเนี้ยคือตัว interlock นะครับเพื่อที่จะไปยกเลิกการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ magnetic หรือ output y 0 0กับ y 0 1ทำงานพร้อมกันนะครับโอเคอันนี้ เนาะเมื่อกี้ ไม่เห็นภาพนะครับ ก็เสียบสายนะครับเสียบสายโหลดเข้าไปนะครับออนไลน์นะเข้าไปที่หัวข้อ transfer setup นะครับเช็คว่ามันเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับโดยการกดที่ connection test นะครับเมื่อเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือกดโอเคนะครับจากนั้นก็โหลดโปรแกรมไปยัง PLC นะครับเข้าไปที่หัวข้อ write to PLC มา write to PLC เสร็จครับก็คลิกที่หัวข้อ parameter กับโปรแกรมนะครับแล้วก็กด execute นะครับอย่าลืมกดลอยนะครับให้ LED สีเขียวกระพริบนะครับแล้วก็กด yes เพื่อโหลดเข้าไปนะครับก็รอจนกว่ามันโหลด parameter กับโหลด โปรแกรมเสร็จนะครับ โอเค สักครู่ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ เนาะขออนุญาตใหญ่นิดนึงนะครับครูก็จะทำการทดสอบทดลองให้ดูนะครับ คราวนี้ จากไดอะแกรมนะครับเมื่อเรา trig x 0เลยครับ x 0 0นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตำแหน่ง output y 0 0จะทำงานค้างนะครับนักเรียนดูนะครับ อย่าลืมกดปุ่มนะครับให้สีเขียวทำงานติดนะ LED สีเขียวติดนะครับเพื่อแจ้งว่ามันอยู่ในโหมดของ run นะครับการ run โปรแกรมโอเคนะครับคราวนี้ทิกตำแหน่ง x 0 0นะครับเห็นไหมครับ ตำแหน่ง y 0 0นะครับ output 0 ก็จะทำงานนะครับโดยที่เราไม่ต้องทิกค้างเหมือนตัวอย่างแรกนะครับเราจะทำงานค้าง เนาะเมื่อ มีการ กดนะครับ x ทิก x 01นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ y 00จะหยุดทำงาน แล้วก็จะไปทำงานที่ x ไอที่ตำแหน่งของ y 01แทนนะครับ อันนี้ยังเป็น 00 อยู่นะครับ เป็น 00 อยู่ โอเคนะครับตัวทีนะ อันนี้ x 00นะครับ y 00 ทำ x 01 y 01 ทำ x 0นี่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าการกดเลือกนะครับ การหมุน forward กับ reverse เนี่ย จะไม่สามารถกดพร้อมกันได้นะครับ ถ้ามีการกดนะตัวใดตัวหนึ่งก็จะหยุดทำงานไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ magnetic contactor ทำงานพร้อมกัน 2 ตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้ไฟ 3 เฟสช็อตกันระหว่างเฟสนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการทำงาน โอเคนะครับ ก็กลับมาที่ตัวใบงานนะครับ ตัวใบงานน่าจะลืมนะครับเมื่อกี้โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัว interlock นะครับ อันที่2เนาะก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับทดลองตามคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อทดสอบการทำงาน จะได้เขียน ladder ของจริงนะครับสำหรับหน่วยเรื่องของโปรแกรม Interlock นะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ติดตามในหน่วยถัดไปนะครับ โอเคครับผม